สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายมื้อนี้คุณนายแม่เฮ็ดหยังมาเบิ่งดูครัวลำเพลินคุณนายแม่ทำอะไรจ๊ะเอาเราจะปรุงให้ดูแอดแอดมินแอดมินข่อยไปรั่วทางไหนบุแอดมินฉันไปรั่วทางไหนไม่รู้อะปินไปปินมาไอ้เจ้าวิน
อืมอ้าวทุกคน ตอนนี้แอดมินไม่อยู่
แอดมินแอดหมาไปทางไหนบุ
มีแต่แอดโมแทน แอดโมมาแทน
ตำเครื่องเสร็จแล้วตำปลาทูเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำหยอดจักหน่อยพี่น้องค่ะคันว่าใส่หยอดหยอดน้ำใส่มันก็จะไหม้หม้อเนาะหม้อสิไหม้โอ้เฮ็ดย่ำๆกินเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เฮ็ดหลายแต่ว่าคันว่าบ่เฮ็ดหลายก็หลายอยู่เดะเนาะโอ๊ยเอาใส่ปลาร้าลงไปเลยค่ะครึ่งขวดใส่ปลาร้าไปเลยครึ่งขวดเลยจ้ะคันบ่ใส่ปลาร้าหลายมันก็สิบ่แซ่บเดะน้ำยาข้าวปุ้นเนาะเติมลงไปค่ะแป้งนัวค่ะ
อุ้ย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 แม่แม่มันจะหมดปุกไม่นะโอ้ย
ใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ลงไป หน่อยเด้
นี่น้ำตาล
นอตอเหรอนอตอนอตอก็ใส่ลงไป
อืม แม่อย่าใส่เยอะนะเพราะว่าแม่ใส่อันนั้นไปแล้ว
เอา
อืม
นี่นะคะ
เมื่อกี้อืม
ใส่ลงไป
ลีลาการปรุงแซ่บเหลือหลาย
ปรุงปรุงปรุงแต่ไม่มีนอตอโอ้แต่ไม่มีน้ำปลามีน้ำปลา
เนี่ยเอาไหม
เหรอ
เอาป่ะ
เซฟเหรอเซฟเซฟมาสักหน่อยก็ดี
มีพร้อมทุกอย่าง มีทุกอย่างเลยค่ะอ่ะ
อ๋อทุกอย่างนั่นเซฟโลเล็ก
โอ้ยกำลังเดือด เดี๋ยวไปเอานั่นตีน
เซฟเลยค่ะใส่ไปเลยอร่อยอร่อยนัวๆยั่วๆเลยจ้าอันนี้ก็คือตออินตออีตีนเธอจะกินเธอก็แบ่งออกก็ได้นะถ้าเธอไม่ใส่
ไม่ไม่
ถ้าเธอไม่ใส่เดี๋ยวใส่น้ำก่อนเดี๋ยวเพิ่งอันนี้ใส่ทีหลังก็ได้
เออเดี๋ยวค่อยใส่น้ำ
แต่ไม่มีอันนั้นนะคะแต่ไม่มี
กระเด็นใส่ตาค่อยมึง
อันนั้น
ดีตัวมีแว่นตาใส่อยู่นี่ตรงตาเป๊ะเลย
ละอีกนิดนึงนะคะ น่ะ ใส่ไปเลย น้ำก็น้ำเถอะ แป๊บเดียวก็ได้กินค่ะพี่น้อง ไม่ได้ยาก นี่ นั่น นั่น โอ้เป็นตะเข้มข้นแท้
อืม
เป็นตะเคลมโคลน
แม่เดี๋ยวใส่ตีนไม่ได้ โจ้โก้เลยทีนี้
มันจะเคล้มโคลนเกินไปไหม เคล้มข้นอยู่ดีเนาะ
แม่น
เพราะว่าไม่เป็นไรหรอกตีนน่ะ พอมันเดือดเราก็ใส่ไปเลย เพราะว่ามันสุกแล้วเปื่อยแล้ว
อืม
เราเอาตัวนี้ให้มันพอก็โอเค หอมก็ไม่มี
นี่มี
มีหอมนะ
มีจ้ะ นี่เดี๋ยวไปล้าง
อันนี้น้ำยาป่านะคะ
นี่แม่
ค่ะ แต่จะหอมตัวนั้น หอมชีไม่ได้ใส่นะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ นี่จะใส่น้ำอีกนะ น้ำมัน
เดี๋ยวแม่ถือ
ใส่
แม่ถือก่อน เดี๋ยวหนูไปล้าง
น้ำมา น้ำมา ข้างบนนั่นแหละ เออ ปิ้นไปพี่น้อง ปิ้นไป
ใส่หมดแล้วไหม
ปิ้นไปเลยจ้า โอเค ใส่เลย ใส่เลย หมดเลย โอเคค่ะ
มันเดือด
เพราะว่าทำง่ายๆ ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรมากมายนะคะ นี่ โอเคค่ะ ต้องยุ่งยากอะไรเลย น้ำยาป่าลาวๆเด้อพี่น้อง แต่บ่มีลูกโดดเด้ นางไม่ซื้อลูกโดดมาเลยจ้ะ เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดแล้วก็ซีมนะจ๊ะ ไม่พออะไรค่อยเพิ่มอีก แซ่บๆยั่วๆเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆยั่วๆนะจ๊ะ ทำง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมากมายค่ะ คุณแม่ทำแป๊บเดียวก็ได้กินค่ะ ไม่ได้อะไรมากมายเลยจ้า ทุบหัวมันมาใส่สักสี่ห้าหัวก็ได้ กระสาย กระสายที่มันเหลืออยู่ไหน
อืม
เออเออเอาทุบหัว ทุบหัวอ่อนมันอะมา เฮ้ย เอาทิ้มทำไม เสียดายผักอะ
มันใบเหลือง
ใบเหลืองก็ใช้ได้ อย่าไปทิ้ง ใช้ได้ เสียดาย ไปล้างล้างล้าง หั่น หั่นเล็กๆ แล้วก็เอามาใส่ กระชายทุบมาเด้อ เดี๋ยวเฮากะได้กินพี่น้อง บ่ได้มากมายเด้ กินแล้วกะ รอวันที่จะ เอ่อ รอเวลาที่จะเดิน
นี่แม่อันนี้จนดำเหี่ยว
เอาทิ้งหมดเลย ไม่เอาหรอกอันเก่าน่ะ เก็บออกมาทิ้งเลย จะได้ทำความสะอาดกะโหลกกะลาตู้เตอร์น่ะ เก็บออกมาล้างเลย
อันนี้
อันนี้เพิ่งแช่เมื่อกี้นี่ก็เอาไปล้างเหมือนกัน กินได้ ไปล้าง แค่อยากแค่ให้มันกรอบไง ล้างเหมือนกัน เอามาอีกเอามาอีกเอามาเยอะกว่านั้นอีกผักอะล้าง ล้างให้หมดนั่นแหละไม่เป็นไรล้างเลยล้างเลยผักเยอะๆแล้วก็ใส่ถาด <coughs> นี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวหม้อกระเดือดรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะทุบๆแล้วก็หั่นครึ่ง
แล้วก็
อืมรอหม้อเดือดแล้วก็ซีมนะจ๊ะมื้อนี้เกิดอยากอยากก็เอามาเฮ็ดกินพี่น้องค่ะมันบ่ยากจักเม็ดนี่อันนี้คือตีนนะคะตีนใส่ทีหลังเพราะว่าตีนมันเปื่อยแล้วตีนมันต้มแล้วเรียบร้อยเราปรุงตรงนี้อ่ะปรุงที่เครื่องที่เราตำคือปลาทูแล้วก็ใส่หัวหอมแดงใส่กระเทียมใส่ตะไคร้ใบมะกรูดพอเราตำเครื่องเสร็จแล้วเราก็ใส่พริกแกงแล้วก็ใส่ปลาทูตำเสร็จแล้วเราก็มาคั่วคั่วสูตรของนายแม่นะคั่วเด้อพี่น้องคั่วยั่วๆคั่วแซ่บๆ
แม่
ฮะ
ไม่ตักเดือดแล้วตักออก
โอเคเดี๋ยวซีมก่อนสิจ๊ะยังไม่ได้ซีมนะเออมันยังไม่ได้เดือดให้มันเดือดซะก่อนเดือดได้ที่แล้วบัดนี้ก็จังโอเซ่ก็จังใส่เธอก็ตักออกจักหน่อยมันไม่เป็นไรหรอกทำไมไม่กินตีนน่ะ
โดนพี่สาวหลอกตั้งแต่สมัยเด็กจำไม่ได้
อ๋อ เธอก็สิไปอค
ทุบแค่นี้ฮะ
เธอก็จะไปอคติหั่นก็ได้หั่นอันละคำละคำอะนะทุบๆแล้วก็หั่นอันละคำละคำเพราะว่า
ทุบเอาดีกว่า
ก็ทุบไปแหละ
อืม
ทุบทุบแล้วก็กินหั่นเลยหั่นแล้วก็มาใส่เลยคนเขาชอบเขาก็จะกินกันละคำละคำพี่น้องเอาคลิปนี้เอาฝากไว้ส่ำนี้มื้อนี้เกิดอยากนายแม่เกิดอยากกินอ่าข้าวปุ้นแซ่บๆยั่วๆน้ำยาปลาทูปลาทูปลาทูตีนไก่พอเสร็จแล้วก็จะซีมบัดนี้มารอเบิ่งตอนกินเด้อค่ะพี่น้องเด้อแซ่บๆยั่วๆผักเยอะๆค่ะเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดพร้อมทั้งมะกรูดเอ้าทำไมถึงหั่นเล็กเกินไปนะ
มันเย็น
เอามันมาเบิ่งให้ให้พี่น้องยั่วๆนำกันแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องโพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพันนะเอามาโหลดเถาะเอามาโหลดเถาะหม้อกำลังเดือดพี่น้องคะโคตรแซ่บเลยไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งตอนกินนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าดูคลิปหน้ากันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ